ถ้าหากว่าไม่มีสมาธิจิตใจของเรานี่มันก็เหมือนกันกับรถไม่มีเบรกมันก็อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นเรื่อย
เดี๋ยวก็ไปชนเขาเดี๋ยวก็ไปชนเขาไม่มีเบรกถ้าคนบอกว่าผมต้องใช้ชีวิตในสังคมแต่ชีวิตในสังคมมันนำไปสู่ความขัดแย้งเช่นผมจะไปทำงานผมก็ต้องแย่งตำแหน่งกับเพื่อนเพื่อให้ได้ตำแหน่งสูงๆจะไปเรียนก็ต้องสอบแข่งกันเข้าจะทำอะไรต่างๆมันต้องมีการแย่งกันหมดและต้องเอาชนะคนอื่นมันก็แปลว่าชีวิตถูกบังคับให้ไม่ได้ทำตามหลักธรรมะแล้วเราจะอยู่ยังไงอย่างมีความสุขอย่างไม่ขัดแย้งครับ
ทุกระยะ คนเราเนี่ยมันต้องมีความขัดแย้งเพราะว่าคนมันต่างคนต่างหัวใจต่างคนต่างความเห็นในร่างกายของเราเนี่ยมีใจเป็นตัวสั่งการถ้าหากว่าใจเราสามารถมีอยู่ในความปกติได้ก็สามารถที่จะแก้ไขเรื่องเหล่านี้ได้การที่จะอยู่ปกติได้นั้นก็ต่อเมื่อเขามีสมาธิทีนี้ถ้าหากว่าไม่มีสมาธิจิตใจของเรานี่มันก็เหมือนกันกับรถไม่มีเบรกมันก็อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นเรื่อย
ครับ เดี๋ยวก็ไปชนเขาเดี๋ยวก็ไปชนเขาไม่มีเบรก
ทุกระยะ เพราะอะไรเพราะว่าต่างคนก็ต่างต้องแข่งขันแข่งขันทางเศรษฐกิจแข่งขันทางวิชาการสารพัดแข่งขันเพื่อเอาชนะพอชนะก็หัวเราะพอแพ้ก็ร้องไห้แล้วทีนี้ก็ก่อกรรมก่อเวรกันแกฆ่าฉันได้ฉันก็ฆ่าแกมั่งอะไรอย่างนี้มันก็จะไม่ไม่จบ
มีแต่ความทุกข์หมดเลย
เรื่อง เรื่องมันก็ต่างคนก็ต่างอยู่ในความที่ไม่มีความสุขเมื่อเราทำสมาธิสมาสมาธิที่ถูกต้องก็ผิดพลังจิตเมื่อผิดพลังจิตพลังจิตก็เพิ่มเราสามารถที่จะมีปัญญานะเมื่อเขาพูดมาเช่นอย่างคนที่มีสติเขาด่าว่าเราเป็นหมาว่าเราไม่มีหางเนี่ยแกมันพูดผิด
อ๋อเราก็ไม่โกรธ
มันก็ไม่โกรธ ทีนี้ถ้าหากว่าไม่มีสติมึงว่ากูเป็นหมามึงก็หมาเหมือนกัน
อ่า
แล้ว
ก็เลยกัดกันสองตัว
แล้วเอาเอาแน่ผลของสมาธินี่คือการสร้างประสิทธิภาพให้แก่คนรู้จักควบคุมจิตใจแล้วก็จะเกิดความอยู่เย็นเป็นสุข
ครับ